ขั้นตอนการยกกระชับผิวด้วย Thermage FLX ที่พงศักดิ์คลินิก แสดงแบบโดย ลูกพีชผู้จัดการ Influencer สาววัย สามสิบ ปี มีผิวหน้าไม่กระชับ แก้มคล้อย ทาครีมก็ไม่ช่วย จึงตัดสินใจมาทำ Thermage FLX กระชับผิวที่พงศักดิ์คลินิก ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจดวงชะตา ไม่ใช่นะคะ ปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินสภาพผิวหน้า สอง พนักงานพงศักดิ์คลินิกคลีนหน้า ลงครีมเพื่อลดอาการระคายเคือง สาม ทายาชา เอาแค่พอหน้าชา อย่าให้ถึงกับขนาดหัวใจด้านชา จากนั้นรอยาชาออกฤทธิ์ประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมง สี่ ทำการยกกระชับผิวด้วย Thermage FLX เครื่องกระชับผิวมาตรฐานจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ โดยแพทย์มากประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ผ่านการกระชับผิวมาแล้วมากกว่า สองพัน เคส โอ้โห คุณพระ เครื่องก็ดี หมอก็เก่ง คลินิกก็ปัง มันว้าวซ่าจริงๆ ทำเสร็จครึ่งหน้า ยังรู้สึกสวยเป๊ะตึงเปรี้ย ห้า ทำการกระชับผิวต่ออีกครึ่งหน้า ตื่นมาพบกับความปังได้เลย สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ตึงด้วยนะ ถ้าถามว่าทำ Thermage FLX ยกกระชับผิวที่ไหนดี ก็ต้องที่พงศักดิ์คลินิกสิจ๊ะ สนใจทำ Thermage FLX ยกกระชับผิวทักมาเลย